ในปากที่เขาปากที่เขาปากที่ท้ายต้องมีรางวัลนะ
ค่ะ
คือเห็นคือกับของแท้
<laughs>
คือหูจักคือหูจักคือ
ทำ
อืม
โอ
เครื่อง
ก็ขู
้ แม่นดีๆปูแม่นดีๆครับ
ง
อืมหกเก้าศูนย์
เดี๋ยวต้องไปกินข้าวเจ้า
ศูนย์เก้าหก
มาเต็มเต็มเลย
โกนหกเก้า
พ่อพากัน
มาเต็มเต็มเลย
ศูนย์
มาเต็มๆเลยปู
เมื่อคืน
วาสนาบ่มี
เต็มบ่เต็มก็แล้วแต่ไผมันเนาะพ่อกับโกนให้ฟังหลังเลยไปจ้างอีนั่งราชาโกน
<laughs> อืม
มันบ่ได้นอนนางราชามันคาโกนไปจ้างอีนางราชาฝันเลยว่าทางหาบ่อยเออเพราะว่ามันบ่ได้ฝันแต่มันคาโกนเพราะว่าก็เลยโกนมาหกเก้าศูนย์ห้าออกผัดออกศูนย์เก้าหกแต่ว่าวันที่หนึ่งผัดหกเก้าศูนย์เสียงโกนว่าจ้างไม่ว่าล่ะจ้างอีนางราชาโกนไม่วะ
ครับปูจ้างไม่รู้ปู
แล้วก็ไปสัญญาใจมัน
แล้วถามมีคนจ้างโกนนะพอจะ
ข้างล่างข้างล่างเลยเขียนชื่อ
ครับผม
โกนมือวันที่หนึ่งให้ฟัง
ครับโอ้นั่งนัทธาได้โกนแม่นเว้ย
อืม
พ่อพ่อกินล้างบ่
ลองดูที่ลองดูที่
พ่อ
ครับ
<laughs>
พ่อ ไอ้ปูเป้าหัวให้แน่ค่ะ
อืม เอาเอาเอามาลูกมาหาหายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากแล้วลูกจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเริ่มอ่ะได้เลยไม่เป็นไรอืมเดินทางปลอดภัยแล้วลูกเริ่ม
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยไม่มีปัญหาถึงได้โชคได้กลับมาหาพออีกนะ
มาอยู่ค่ะ
อยู่จังหวัดใดครับ
อืมไม่มาไม่ได้แล้วพอไป
ค่ะ
อยู่จังหวัดใด
ตามถึงบ้านเลย
ที่มาจากกรุงเทพที่โทรมาหาหมู่บ้าน
โอ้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 ที่มาเยี่ยมนะครับโอ้ครับครับ
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวมาอยู่ครับ
มาแหละได้มาหาพ่อไก่ว่าไก่ก็ได้มากคือเก่า
ครับผม
อืม ย่างว่าไก่นี่แหละจากกรุงเทพมาบ้าน
สุขๆมันๆนะครับเด้อครับครับครับ
ย่างหาเก่ามันเลยยืม
ครับ จุดธูปอธิษฐาน
อืมหาเก้า
ย่างหาเก่านะ
นำปู
ยังหาเก้า
นะ อืม
ห้าเก้า
ย่างหาเก่าก็หอดแล้วภาษากรุงเทพฮอด
อืม
ครับผม
อ้วออดอนั่นน่ะ
ครับผม
ออดอเขาเอิ้นอุดรมา
อืม
ครับผม
มาย่างจากกรุงเทพมาถึงอุดรห้าเก้าก็ถึงอย่าไปขมึงบาจังหวะอย่าไปขมึง
เอ๊ะเอา
มันผู้ใดห้องอีกไม่เสียงผู้ใดห้อง
เสียงอีนั่งใบสีมั้ง
เออนั่งบายถือมาแล้วบายมาแล้วมาเอาแนวมันไปมาเอาไหนมันไปวานอีพอเอ้ยมาเอาแนวลูกหลานไปถ้าไป
เอานี่ใส่ตู้เย็นเลยเด้อ นี่อันน้อย
เฮ็ดหยังล่ะ
<laughs>
ใครขี้ขาดเขาบ่เอาเลยเขาคนดูคนมันได้
เอ๊ะ
อืมอืมอืมของอีนางบายสีกับอีนางถุงเงินถุงทองมาแล้วว่ะ
ค่ะ
ครบไหมครบไหมห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์นั่นแหละเออเป็นเด็กดีมากเลยเห็นไหมเด็กดีเห็น
ครบ ครบค่ะ แล้วก็
ปูลองโดยนี่เอา
ไหม อืมเห็นไหม เอามาพอดีเลยมาพอดีมาจัดเตรียมไว้แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบหรือไม้พ่อถังได้แล้วอืม ถุงเงินและถุงทองใครบูชาไป
ปู่
จะมีโชคมีราภมีโชคมีหมานนะลูกป้า
จ้า ไม่ถูก ตะกร้า
ตะกร้า
ดลงมาผมมา
ตะกร้านี้นะคะ
ปาดที่เขาปาดที่เขาปาดที่ท้ามาเป็นแต่จะอ่อนคักแท้ ถุงเงินถุงทอง
เอาอันนี้
ต้นพุ่นโจโก้คุณนะ
ครับผม
บักเขียเอกถึงบักพุ่นบัก
ฝุ่นอยู่ปู่
ถุงเงินถุงทอง ใครไปเอาไปสักการะบูชางวดนี้
อืมงามเลย
อันนี้
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ตรงนี้ชมพู
มีจำนวนจำกัดห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบแค่นั้น
เป็นกะ
ห้าร้อยเก้าสิบแค่นั้นแม่นบ่ปู่
มือเอื้อนไม่แค่หนึ่งห้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะวันนี้เป็นให้
ปู
แล้วลูกเรา
ปู่ดู
ปู่คะเบิ่งอันนี้ดู
ปูคะอันนี้
ปู่จ๋าดู
ตาม
ขาย
นี่ที่เนี่ยเนี่ย
สัญญา
ไป อีนั่งราพอขึ้นมาเป็นในป่าที่เขาป่าที่เขาป่าที่ขายต้องมีรางวัลนะ
ค่ะ
คือเห็นคือกับของแท้
<laughs>
คือหูจักคือหูจักคือ
ทำเครื่องทรงให้ใหม่ค่ะ
อืม
โอ้สวยงามสวยงามถือ ถือถือว่าอารักษ์ที่ท่านลงมาจุติเนาะ
ครับผม
ลงมาจุติโลกมนุษย์ถึงเวลาจะได้เป็นภาพจำลองคนทำมากกระบุญร้ายขายง่าย พ่อจะให้อืมอ่าพ่อจะให้รางวัลนะ
ค่ะ
ให้รางวัลคนที่ เสร็จแผ่นหนึ่งมากถือว่าอืมมีชิ้นพิเศษ
สวยงามนะปู่
ปู่
เอาไปสิบเก้าบาท
ค่ะ
สิบเก้าบาท
พอถือให้สิบเก้าละ
ปู่ ปู่คะ
อืมบางไง
พอดีลูกไปคุยกับช่างปั้นหุ่นจำลองนี้เฉพาะขึ้นมาใหม่เลย
อืมอืมอืม
ไม่ได้เอาของใคร
เออ
เอ่อเขาให้ราคาอะไรทุกอย่างหมดแล้วจะให้ลูกเข้ามาคุยกับแม่ เอาปู่ไหนคะ
คุย เข้ามาคุยเลยเดี๋ยวพ่อจะบอกอืม
ค่ะ ก็คือปั้นปั้นใหม่เลย
อืม เขาทำสวยอย่างนี้ไหม
ทำสวยค่ะ
อืม
เขาเป็นช่างปั้นใหม่เลย ก็คือไม่เอาของใครเป็นเป็นเป็นของปู่เลยค่ะ
อืม เออโอเค
เป็นแบบ
ของแท้เนาะของแท้ของ
เป็นแบบของปู่ตาเลย
ค่ะ
สวยงามอืมได้
เอออันนี้เป็นแบบของปู่ตาเป็นบล็อกของปู่ตาเลย
อืมโอเคไม่มีใครทำเทียมเรียนแบบเนาะ
เป็นไอดอลของเจ้าของเลย
อืม
ค่ะ
ได้ได้เข้ามาคุยเลยแล้วพ่อจะมีรางวัลเอาก็คือ เอาเงินไปให้เขาชิบเก้าบาทแล้วเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นมาก บาดมางามกระดอกกระเดือเลยมันเป็นแต่เขาว่าอีร่างนางนางเบิ้งซอยอยู่
ค่ะ
เขาอ่อนมัน
อันซ่าอยู่ค่ะปู่
เฮ็ดพึ่งวึ่งก็ว่ามันเจ้าของบ่
เป็นตาฮักลูกว่า
มันน่ารักเนาะ
น่ารัก <laughs>
ป้าด ว่ามันเด็กในพานทอง
กรอบ กรอบก็เลือกเอาสีขาวเพราะว่าจะสวยกว่า
เสียเอกเสียเอกเดี๋ยวหาตื้อกันเดี๋ยวเงินกระเป๋าอยู่ใช่เอากระเป๋ามา ไม่เงินบาทจ้ะมามาเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใช่ว่าเงิน
<laughs>
อันนี้เขาเออเงินบ่
ครับปู่
ไม่บ่แม่เงินดึง
กับ สมุดบัญชีปู่
เอางี้ เดี๋ยวพอเบิ่งเงินก่อน
อืม
วันทูทรีโฟร์ไฟเอาไปติ๊บ
<chuckles> ติ๊บ
ติ๊บลูกเหรอคะ
ได้ติ๊บ เออเอาติ๊บเนี่ย
โอ้ได้
ส
ติ๊บคนที่
ทิปพร้อม
าธุ
ทำ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธ
น่าทำถูกใจพ่อ
ุ
อื
ติ๊บ
ม
ปูพรุ่งนี้ลูกจะไม่ได้มานะคะ
เอาไปสิบเก้าบาท
ได้สิบเก้าบาท
ค่ะ
โอเคไหมสิบเก้า
เก้าบาท
ค่ะ
บาทอืม ให้ไปต่อทุนนะลูกนะ
ค่ะ อันนี้อันนี้ที่ที่เป็นราคาช่างไว้ให้ปู่ดูก่อนนะคะ
อืม อืมโอเคนะอืม ปะท้าราคาทางสิบเก้าบาทอ๋อบอกเลยหนักเลยภาพอืม อืม ไม่ได้ยากเลยอืม
อันนี้ก็ให้ราคาขั้นต่ำหนึ่งพันโอเอ้ยหนึ่งร้อยองค์ก่อนนะปู่
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นราคาแบบค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาเราไปคุยกับบ้านเขาจะให้เราดูเป็นระยะระยะว่าโอเคไหม
อืม
ช่างปั้นก็เป็นช่างปั้นของอุดรนี่แหละค่ะ
เออ เออจะมาปั้นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนทรงเครื่องทรงให้เป็นเฉพาะของปู่ค่ะ
อืม เอาฐานใหญ่น้อย
ค่ะ
มันร่นเราวิ่งนั่งดูฐานนั่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ฐานหน่อยนะปู่
ฐานไงได้อืม
จะเอาฐานแบบในแบบเลยค่ะ
อืม รวมหมดใช่ไหมค่าแบบ
ค่ะ
เอ้ยเรโม่
ตกลงเลย ทำสวยๆนะ
เลขบ่
ค่ะ เดี๋ยวจะคุยกับแม่หอมอีกทีหนึ่งค่ะ
เฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆฐานจะเฮ็ดหน่อยแล้วไม่ถึงงอยอืม
ค่ะ อันนี้คือเอาไว้ให้ดูเฉยๆค่ะ
อืม
แต่ว่าแบบแบบฐานนี้ก็คือต้องคุยกับแม่หอมอีกที
อืม อืมงามงามมาเฮ็ดคือกับของเธอ
จะเอาพุงใหญ่ๆก็ได้ค่ะ
บ่ไงป่านนี้ละเอาเขานี่ละเขานี่กับไงระดับพุ่งอ่ะนะอืม
<laughs>
มันคือน่าเกลียดอืมเนาะ
ให้ลูกออกไป ซื้อสิบเก้าเลยใช่ไหมปู่
อืมสิบเก้าคือ
สิบเก้า
เห็นไหมนี่แหละองค์จำลองของ อืมเนาะรู้ไหมอืม
ถามว่า ถามว่าจะมีบุญวาสนาไหม
เป็นองค์จำลองอืม
แล้วลูกจะมีบุญได้ได้เป็นคนเจ้าภาพสร้าง ตัวเล็กไหมคะ องค์องค์ลอย
องค์นี้เหรอองค์เล็กเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่คือถ้าอยากจะสร้าง
หนูอยากทำค่ะ
อืมเอามาถวายพ่ออืม
ค่ะ
ได้ลูกได้เดี๋ยวพ่อจะให้สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
อืม
ถ้าปู่ไม่ให้ทุนไม่ได้มี
ถ้าไม่ให้ทุนก็ไม่ได้อีนางบายผี
อืม จ้ะ
อายุเก้าสิบปีหรือยัง
เก้าสิบปีแล้ว
อีกสองสามวันเนี่ยค่ะ
ก็เอาไปตัว
อืมอีกสองสามวัน
<laughs> เก้าสิบเนาะ
เก้าสิบ
วันที่สองนี่แหละค่ะเก้าสิบยาย
เออก็เอาไปโรดนั่งบายผีเออกะว่าที่สองนั่งละอืมมือทำเล็กคือขึ้นเก้าสิบนั่นนะอืม
เออ
จะบ่หูจักหนังหลาต่ออายุหาแล้ว เนาะ
ครับ
อืม งามเลยยืมงามเลย
งามอยู่ปู่
งามบ่
ครับ
อ่ะเอาไปจัดเก็บไว้เด้อจะมาโง่ใช่พอนะอืม
จัดจะไปหม่องใดเนาะปู่เนาะ
ไปตั้งใจเนาะ
เออเอาไว้มองได้มันเอาไว้ได้นั่นละเอาไว้น้ำค่ามันก็ถึงบ่ถึงละ
ครับ
ไปตั้งใจเ
อืม อืม
เอามาเปียก่อนครับ
ตั้งไว้หลังแขน
อืม
เอามาเปียก่อนครับเอาไว้ก่อนครับ
มาสวยมางามมือของเธอ ไม่ใช่ของเทียมเรียนแบบถึงมา
เครื่องทรง
รู้ไหม
นั่นนะเอาขึ้นทั้งเทิง
เครื่องทรงลูกเขียนให้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆขึ้น
หันหน้าออก
รู้ไหมว่าอะไรเป็นอะไรอืม
เฮ็ด
ครับ
องค์เทพไทยคือว่าอืมเทวาอารักษ์ท้าวเวสสุวรรณโน
ทำไงอีกอย่างหนึ่ง
รุ่น ท่านไปกุฏิอยู่บนสวงสวรรค์เด้อเด้อ
ครับผม
เออมือร้ายผู้ร้ายพุ่ง คือคนเฮาเกิดมากนั่นน่ะ กลัวถึงมาเป็นผู้นั้นกลัวถึงมาเป็นผู้นี้กลัวถึงได้มาสร้างชาติสร้างโลกได้อืมไม่ใช่ธรรมดารู้ไหมบารมีถึงเกิด
สาธุ
อืม
อันนี้นางใบชีทำบุญกับปู
เออมาลูกมา เออลูกเด็กไม่แห้งแล้วลูกเออพอต่ออายุหายแล้วเก่าถือแล้วลูกเออ จะได้อยู่ดอกไม่ต้องน้อยใจนะลูกนะอืมพ่อจะให้อยู่พ่อจะให้
เก้าสิบนี่เจียวไว้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะปู
เก้าถือหนามันเข่ากับไว้ทั้งหนานั่นนะเก้าถือนั่นนะอืม มันเข่าพ่ออยากไว้ทั้งเครื่องมือไว้ฐานเอาไว้ทั้งรางครับเป็นไงเนาะผู้เฒ่าจะไปขึ้นสูงนะมันคือ้โต๊ะตาย
โอ มันขึ้นยากบ่ปู่
มันคืองานเอาไว้ข้างล่างครับ
ครับสาธุสาธุปู่
อืม
เอาแต่คือนั่งบ่ายถือ
ครับผม
จ้ะ
แล้วไปบืนคือน้ำเขาเขาเอาไว้
ครับ
จ้ะ
ข้างล่างเนอะ
จ้ะสาธุ
สมมติว่าจะของเขาว่าจะไปบืนเขาอืม
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุปู
อืมเนาะลูกเนาะ
ครับ
เอาไว้ข้างล่างแล้วพอคือหายโชคแล้วลูกแล้ว
อันนี้นางคำพูสุทวา
โปรดภัยลูกหลานให้
อืม
นางคำพูสุทวาเพิ่นฝากมาทำบุญ
อยู่ข้างล่างล่ะปู่
เอออันนี้ฝากมาทำบุญร่วมบุญน้ำเขาได้ดีเหมือนก็ลูกเด้อการทำบุญไม่ได้ไปบีบบังคับใครให้มาทำเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออเขาสมัครใจฝากมากว่าแต่อ้าก็ได้บุญเพิ่มผู้เอามาน้ำเพิ่มผู้ฝากแล้วลูกเด้ออาจะเริญจะเริญได้ทุกคนมันละ
สาธุ
อืมบ่มีงั้น เออ บาทหนึ่งนะถุงเนาะห้าร้อยเก้าสิบได้คุ้มแล้วลูกเนาะ
ค่ะ
ได้ห้าร้อยเก้าสิบ พ่อให้ติปค่าลูกไปเลย ทิปเก้าบาท เนาะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปซื้อมงคลทิปเก้าบาท โอเคเนาะ
ค่ะ
บอกเขาด้วยคนที่เขาทำมาเขาได้รางวัลสิบเก้านะลูกนะ อืม
<laughs> ถูกนี่แหละค่ะ
อืมง่ายเลย
แล้วผู้นี้ผู้เขียน
ก็นี่แหละอีง่างหลานี่ว่ะ
ผู้นี้ผู้เฮ็ด
มาเก่งขัดนะลูกเนาะบอกด้วยนี่แหละอืมมา
อืม
ได้รางวัล รางวัลคนทำงานดี คนทำงานดีเป็นที่แก่บ้านแก่เมืองแล้วลูกเด้อทำงานดีก็ต้องมีรางวัล
เพิ่นอยาก
แต่สำหรับคนที่ไม่ทำงานดีจิตอกุศลมือแต่จะตกต่ำไปเรื่อยไปเรื่อย
เพิ่นอยาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยให้ลูกหลานได้ฝึกจิต ให้ฝึกจิตตัวเองแล้วลูกเด้อให้เป็นคนดีในสังคมเออให้หูจักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่
จ้ะ
ญาติโกโหติกาพี่น้องร่วมโลกน้ำกัน เออเบิ่งแง่งกันไปแล้วลูกเด้ออย่าอิจฉาตาร้อนกัน อืมคอยอยู่คอยกินอีกบ่น่าเกินรอกับกลับบ้านเก่าเมื่อคือผู้ถูกคม เหลือแต่ความดีที่เฮาสั่งไว้ อืม อิจฉาไปเฮ็ดหยังล่ะลูก มือเฮากับมือเนาะแขนเฮากับมือขาเฮากับมือ
ครับ
ปากเฮากับมือตาเฮากับมือจมูกก็มือทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้มามือหมด เพียงแต่สมองของคนจะคิดได้ไม่ได้การกระทำมันก็เกิดจากจิตนะลูกนะเกิดจากจิตอืมมันจะเป็นความคิดขึ้นมาในเมื่อเฮาคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น จงสามัคคีกันไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
แมันอิจฉากันไป กระต่ายคือกัน อืมดีกระต่ายชั่วกระต่ายเฮาเรียกกับความดีดีกว่าไรลูกหืม
ปู่ ปู่ อีอีนาง
หืม
อีนางอ้อยนี่เพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพสร้างเพิ่นสิมีบุญวาสนาสร้างปู่บ่
อืม นางอ้อยบอก
เอ้ย
นั่งถุงผ้านะ
อืมเอาอีนางถุงผ้านาง
นางถุงผ้าน่ะ
นั่งตรงกล
บอกโอ้
เออ
าง
กะว่าจังท่านแล้วพอหูจักไปอีนางถุงผ้านะ
นั่นล่ะชื่ออีนางอ้อย
เออหูจักไปอีนางถุงผ้ากันยังวะ
ครับ
น้องยังมาเถียงพอ
<laughs> ยัง
กันยังว่าอีนางถุงผ้า ถุงเงินถุงทองถึงมีวาสนาบ่มีที่ได้เฮ็ดจังซี่ให้พ่อ กับคนมีวาสนาตัวจังได้เฮ็ด เขาจ้าโอเค
จ้ะ โอเค
อืม จังขันตัว
นั่งถุง นั่งถุงเงินถุงทองบ่ปู่
เออนั่งถุงเงินถุงทองเฮ็ดผ้ามาให้พ่อแล้วก็เฮ็ดถุงเงินถุงทองมาแกกบ้านแกกเมืองเขาบ่ได้เสียจักบาทได้หนิ
ครับ ให้ตั้งชื่อนี่ล่ะปู่ไปซื้อม่วนครับผม ครับผม
พ่อบ่ได้เสียเงินได้หนิ
เอาบารมีปู่เนาะ
<laughs>
พ่อนักแรงคือหยังหนึ่งทางใดโลดหยังวะ
<laughs> ครับผม
บ่ได้เสียจักบาทเสียแค่สิบเก้าบาท
โอ้เสียสิบเก้า
เออ
ว่าไง
บาท
เสียแค่สิบเก้า
พ่อก็เสียสิบเก้าเลยล่ะ
ครับ
อืม
ที่เสียไปย้อนหยัง ให้ไปต่อ
อืม
ให้เอากำไรมาถางบุญ
โอ
อืม้จะได้ช่างเท้าเวชสุวรรณ รุ่นประธานโชคลาภมาเร็วๆนี้มหาเศรษฐีผอมร้าย
อันลอต
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
อันลอตเตอรี่ที่ลูกหยิบไว้มันมีบ่ล่ะพ่อ
มีขั้นมันออกมานะไม่รู้
อืม
อ๋อ
อืม
<laughs>
อ๋ออีพอจะบอกไปประหยัดหัวหลายว่าค่ะ ขั้นมันออกมือโลดอืมขั้นมันมีเก่าศูนย์กับมือโลดอ่ะอืม
อืม
ขั้นมันมีเก่าสอง กับมือคือกันอืม เก้าสองกับแม่เด้อบาทสีเอ้ย
จ้ะ
มีรางวัล
โอ้มีรางวัลเก้าสองมีรางวัลบ่ปู่
มีรางวัลถือว่าพอบอกบอกบอกแล้วเก้าศูนย์ห้าเก้าสองมีให้อาญาอยู่ยังบ่บอกรู้ภาษี
พรุ่ง พรุ่งนี้ลูกบ่ได้มาเอาลอตเตอรี่นำปู่เลยเด้อจ้ะ
เอาจ้าที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนับไปก็เลิกไหว้
โอ
ให้
คือสิคือสิพิเศ
ให้
<laughs>
ษแต่เนาะมื้อนี้เนาะพิเศษแต่เนาะ
อีนางสมพรมาบ่หายเนาะว่าค่ะ
ครับ
ว่าถึงเวลาเนาะ
ยังบ่
บ่ถึงเวลา
อีนางสมพรเนาะอันนี้เขามาถึงเวลา
ถึงเวลา
ครับโอ้
ที่
<laughs>
คนอีหยังมาถือเวลาก็ได้
โอ้ปู่ติดค่าร่มกันนั่งถุงเงินถุงทองแล้วบัดนี้
เอาใบนี่หลัง นี่เอาใบ
มื้ออื่นจะบ่ได้มาเอาน้ำปู
เออเออมาสองคนอืม หาอีนางถุงเงินถุงทองเอาไป
ค่ะ
นางบ่ายผีเอาไป
สาธุ
อืมบ่ได้มานะมูมันบ่
ค่ะ
อันนี้มันเขตอืมให้บักเสียเอกเข้าไป
ปู่
อืม
โอ
ห้ามเอาแล้วเขาอีกแล้วมืออื่นอืมได้
้ ครับ <laughs>
ได้แล้วได้เลยยืมก็อยากได้คือกันเอาจังคือยืมเอา
ครับ
ครับโอ้ย
<laughs>
เอาจังคือ
สาธุสาธุ
โอ
ยืมแต่ถือว่าว่าได้ถือน้อยจ้ะ
้ ไอ้ยิ้มก็ได้เลยไอ้ยิ้มก็
อันยืมอ่ะชิ้นจังไรก็ได้จังทันไรยืม
โอ้ย สาธุสาธุปู่
ครับผม
อันนี้เอาอีรักแต่งโมชิ้นเท่านี้แหละเอาไป้
โอ ครับ
สาธุ
อ่ะอีร่างหลังหน่อยอยู่ไหนเนาะ
อันนี้เฮ็ดทำบุญน้ำแม่หอมเนี่ย
ปู่ให้ลูกได้นำจักเทื่อแหน่
เพิ่นสิได้ออกง่ายบ่ล่ะ
อืม ของอีร่างหลังหน่อยหาบนคือหาหยากจะถือได้บ่เนาะบ่
ให้เพิ่นออกซะก่อนบ่ แม่สิทำบุญกับแม่หอม
หาเอาไปสุดท้ายมาละของอีร่างหลังหน่อยบ่คือบ้านเขาหรอก
เอ้า
อืม
บัดนี้
เออว่าคือบ้านเขาหรอกคือเด็กบ่เคยถือ คักแน่เนาะอีร่างหลังเนาะ บ่คือบ้านบ่คือเมืองค่ะอืม เนาะ เอาแค่นั้นค่ะ
ค่ะ
อืม ยืมจากหัวหยังเราจะถุงเก่าว่ายืม
โอ้ปู่กูจัก
หัวให้หยังคือว่าอะไรคือบอกเสียอีกเก่าถุงมันบ่
<laughs>
โอ้สาธุสาธุปู่
หาอีร่างนางมาตกไก่มาได้เก่าหนึ่ง คักแน่เนาะ
หนักหน่อยได้ตกใจว่าปูน
เก้าหนึ่ง
อันที่เฮ็ดรูปทั้งหมดนี่ก็เป็นเลขมงคลจากปู่เด้หนึ่ง
อ
เออมีแต่
หนึ่งเก้า
ืม
เลขมงคลหมดนะ
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์
เลขมงคล หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับเนาะ
ค่ะ
อืมน่ะมีแต่ของดีได้
อืม
ครับ
มันบ่มีแนวขี้ร้ายจักมือดีว่าอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่ของดีดี
ครับ
อืมอาคือได้โชคได้ราบสมได้มาเฮ็ดมาถางเนาะลูกเนาะ
ส
ค่ะ
ทางบ่ายที่โอ้จังมันเก่งจังมันดีอืม
าธุ
ครับ
เอาได้เอามาเรื่อยๆพร้อมทั้งภาพเนาะลูกเนาะภาพ
ครับ
จ้ะ
จำลองขององค์เทพท่าน พร้อมกับถุงเงินถุงทองห้าร้อยเก้าสิบ องค์เทพ บูชาเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เอามาพอก็เลยให้เขาบูชาสิบเก้าบาท
ครับผม
มันจะเป็นสิริมงคลสำหรับของอีร่างหลางเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะจะเริ่มแล้วลูกเด้อเมื่อแดงแม่บ่บาท
ค่ะ
ครับปู่
สาธุสาธุปู่สาธุ
อ่าให้มีโชคมีราบมีโชคมีมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลเข้ามายาวๆแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มลูก
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู่
เป็นบ่ไม่หอมเบิ่ง เบิ่งรูปเจ้า
นี่คือเลขรถบิ๊กไบค์ของเสี่ยเอกนะครับเนาะคันใหม่ ตรงกับอันเลขเงินหนาเงินนะครับ เฮ็ดหนาเงินนะครับเนาะ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันสิบ่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับเนาะ ครับผม